U2T สู่ความยั่งยืนค่ะ ซึ่งงานนะคะจัดขึ้นในวันที่ 15 ถึงวันที่ 17 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ ซึ่งในงานนะคะเริ่มตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึง 19 นาฬิกาของทุกๆวันค่ะ ซึ่งงานในวันนี้นะคะจัดที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติจังหวัดขอนแก่นค่ะ โดยงานนี้นะคะจัดโดยมหาวิทยาลัยขอนแก่นร่วมกับ 8 มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยสกลนคร มหาวิทยาลัย นครพนม มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย และมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะ ไปเยี่ยมชมบูธกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ มาจากที่ไหนกันคะ
บ้านตำบล โนนตูมนองอุดมค่ะ
มีอะไรมานำเสนอคะวันนี้
วันนี้มีผลิตภัณฑ์หลายอย่างเลยค่ะ
ไหนคะขอโชว์หน่อยค่ะ
เริ่มตั้งแต่เอกลักษณ์ของเราคือข้าวทับทิมชุมแพนะคะ ของตำบลโนนอุดมค่ะ
แต่ฝั่งนี้เป็น
ทางนี้เลยมาด้านหน้า
แล้วเริ่มฝั่ง
เริ่มฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ
อันไหนคะอันไหนคือข้าวทับ
อันนี้เป็นข้าวทับทิมชุมแพนะคะ จะเป็นข้าวประจำอำเภอชุมแพค่ะ ซึ่งตำบลโนนอุดมเป็นแหล่งปลูกที่สำคัญของอำเภอชุมแพเลยค่ะ ที่ผลิตข้าวทับทิมชุมแพขายค่ะ แล้วอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปจากข้าวทับทิมชุมแพเป็นนมข้าวทับทิมชุมแพค่ะ จากกลุ่มหมู่ไหนนะหมู่6ค่ะ หมู่6แล้วก็มีน้ำสมุนไพรที่ทำจากข่าตะไคร้ค่ะ ถัดมาจากทางนี้จะเป็นข้าวแต่นน้ำแตงโมค่ะ แล้วก็มีกล้วยเบรกแตกค่ะ แล้วก็มีข้าวเกรียบฟักทองค่ะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเส้นขนมจีนที่ทำมาจากข้าวทับทิมชุมแพค่ะ เอกลักษณ์ก็จะเป็นเส้นไก่โอกค่ะ ซึ่งปัจจุบันหาทานได้ยากค่ะ เส้นไก่โอกจะมีลักษณะที่เส้นใหญ่กว่า เส้นดองแดงทั่วไปค่ะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เส้นไก่โอก แล้วก็จะมีแป้งจี่ที่ทำจากข้าวทับทิมชุมแพค่ะ ถัดมาจากนี้ก็จะเป็นปลาร้าบองค่ะ แล้วก็มีพรมเช็ดเท้าค่ะ ซึ่งพรมเช็ดเท้าเอกลักษณ์ก็จะแตกต่างจากที่อื่นก็คือจะทำให้มัน เส้นใหญ่กว่า ก็คือผืนใหญ่กว่ายาวกว่าอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ
มีจำหน่ายบน โซเชียลไหมคะ มีโซเชียลมีเดียไหมคะ
มี Facebook Page
ฝากเพจหนะคะ
<laughs> มี Facebook Page ทั่วไปของแต่ละกลุ่มเลยค่ะ ก็เป็นกลุ่มไก่โอกค่ะ แล้วก็กลุ่มข้าวแต่นน้ำแตงโม ตามเพจตามหน้านี้เลยค่ะ
ของอำเภอบ้านไผ่นะคะ
ไม่ค่ะ ของตำบลโนนอุดมค่ะ พวกหนูมาจากตำบลโนนอุดมใช่ค่ะ แต่มาจากอำเภอชุมแพค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปกันต่อนะคะค่ะหากท่านไหนนะคะที่สนใจที่จะมาร่วมชมนิทรรศการของเรานะคะไม่มีรถนะคะพวกเราก็มีรถรับส่งค่ะโดยจากเดินทางจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นมายังศูนย์ประชุมและการแสดงสินค้านานาชาตินะคะใครนะคะสลับกันทุก1ชั่วโมง30นาทีค่ะขอ ท่านไหนสนใจนะคะก็ขอให้ไปรอที่หน้าตึกสิริคุณากรนะคะและโรงแรมบายาซิตาค่ะ หรือใครต้องการรถรับส่งนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่กองอำนวยการค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้มีสินค้าอะไรมานำเสนอคะ
มีข้าวเกรียบเห็ดค่ะแล้วก็
พูดอีกค่ะ
เป็นข้าวเกรียบเห็ดนางฟ้า
ไหนนะคะ
มาจากอำเภอชมค่ะ
มหาสารคามนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เรียกอะไรนะคะ
แหนมเห็ดนางฟ้า
โซเชียลมีเดีย
ยังค่ะ
ตอนนี้ก็คือขาย
ค่ะ
การแสดงงานแสดงจากประชารัฐแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ขอให้ฝาก เผื่อมีคนสนใจอยากที่จะเข้าไปอุดหนุนหน่อยค่ะ เอาเป็นเบอร์โทรก็ได้ค่ะ
ค่ะถ้าท่านไหนสนใจนะคะก็เป็นเบอร์ติดต่อได้ที่091ค่ะ747ค่ะ6452ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
มาจากที่ไหนคะ
ค่ะจาก U2T ตำบลดงข้างใหญ่ค่ะอำเภอ
จังหวัด
เกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะค่ะ
มหาวิทยาลัยไหนแล้ว
มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดค่ะ
ค่ะ
หน่วยงานต้นสังกัด
วันนี้ทำอะไรมาคะ
วันนี้ไม่ได้นำสินค้ามาจำหน่ายนะคะแต่ว่านำ
นำอะไรมา
สิ่งที่เรา เพิ่มรายได้ให้กับชุมชนนะคะเป็นสิ่งที่เรานำลงสู่ชุมชนนะคะมาจัดแสดงก็คือ ต้องเท้าความก่อนนะคะว่าตำบลของเราเป็นตำบลที่ส่วนใหญ่ทำอาชีพเกษตรกรก็จะมีปลูกข้าวเลี้ยงวัวเป็นหลักใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ยเราก็เลยมองเห็นว่าเราจะเพิ่มมูลค่าในการทำสิ่งนี้ได้ยังไงก็มีแล้วช่วงเนี้ยราคาข้าวมันตกต่ำด้วยเราก็เลยสนับสนุนให้เขาค่ะรวมกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจสีข้าวขึ้นมาเพื่อจัดจำหน่ายเองแล้วก็ในชุมชนเราจะมีข้อดีก็อย่างหนึ่งก็คือมีกลุ่มวิสาหกิจข้าวเพชรทุ่งอยู่ในชุมชนอยู่แล้วซึ่งตรงเนี้ยเราก็
ใช่ค่ะ ขอดูผลิตภัณฑ์หน่อยค่ะ
ให้เขาอะค่ะมาให้ความรู้กับเราแล้วก็ให้ความเพื่อที่จะสอนคนในชุมชนอะค่ะผลิตข้าวหางเพื่อออกจำหน่ายในแบรนด์ของเขาเพราะเขามีฐานลูกค้าอยู่แล้วก็คือจะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับชาวนาที่ปลูกข้าวอะค่ะ
เป็นการเพิ่มมูลค่าที่น่าอุดหนุนมากเลยนะคะ
แล้ว ค่ะ <laughs> ค่ะ
มีช่องทางการ
อันนี้
จำหน่ายในออนไลน์ไหมคะช่องทางการติดต่อ
อ๋อถ้าออนไลน์มีค่ะในShopee Lazada search หาข้าววิสาหกิจข้าวเพชรทุ่งได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นตัวนี้ค่ะ เพราะว่า ถ้าลงไปพื้นที่ชุมชนของเราค่ะ สิ่งที่จะเห็นอันดับแรกเลยก็คือ ก่อนที่จะเห็นรถเห็นวัวก่อนค่ะวัวเยอะมาก แล้วก็เลยทำเป็นอาหาร TMR โคนะคะ เพื่อ เสริมโปรตีนให้กับโคค่ะ ตอนนี้จะมีโปรตีน 15%ค่ะ ได้สูตรมาจากสหกรณ์ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ตัวนี้เป็นผู้
น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นเห็ดฟางค่ะ เห็ดฟางชาวบ้านเขาก็ทำอยู่ในละแวกนั้นอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราลงไปส่งเสริมให้เขาช่วยเขาอีกนิดนึง ตัวนี้เป็นผ้าไหมที่เราคิดค้นร่วมกับชุมชนในการแข่งขัน U2T Hackathon
ลายนี่แปลกตาเลยนะคะ
ลาย ใช่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นแบรนด์ของเขาตรงนี้คือต้นอินทผลัมเพราะตำบลเรามีต้นอินทผลัมด้วยค่ะ ก็เป็นลายของผลอินทผลัมแล้วก็จะมีเพชรแล้วก็จะมีรวงข้าวข้างล่างก็คือ
แล้วสัญลักษณ์ข้างล่างนี่ล่ะคะเป็น
อันนี้จะเป็นตัวหนังสือคำว่าเพชรทุ่งค่ะอันนี้เป็นแค่ลายตัวอย่างนะคะ
อ๋อ
เพราะว่าตอนนี้เรากำลังปรับปรุงลายอยู่ว่าสมมติว่าคุณลูกค้า pre-order เข้ามาแล้วต้องการนำไปตัดอะไรเงี้ย ลายมันใหญ่ไปมันจะเสียหาย อันนี้คือเราขยายลายให้ดูว่าลายเราเป็นยังไงเฉยๆค่ะ แล้วก็จะมีเป็น ปลาหมักค่ะปลาหมักหรือว่าปลาร้าด่วนค่ะ ก็คือมันจะไม่เหมือนปลาส้มนะคะ มันทำแค่วันเดียวแล้วก็รับประทานได้แล้ว รสชาติก็จะคล้ายๆปลาร้าเลย ไอตัวนี้นะก็ได้กระแสตอบรับดีมาก
ใช้ปลาอะไรทำล่ะคะ
ปลาดุกค่ะเพราะว่าเราส่งเสริมให้เกษตรกรเลี้ยงปลาดุกในชุมชนด้วย
ปลาดุก
เราไปสร้างรายได้ให้เขาเลี้ยงปลาดุกบนกระชังบกค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นโครงการล่าสุดของเราค่ะ โมเดลโครงการล่าสุดของเราก็คือการปลูกผักไฮโดรโปนิกค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่พืชผักใน